เป็นศิละปะเพ็นเอาขอนไม้มาตันมใาให้ลถใ่ายเขาเป็นภาบเป็นอาลารารยืนลมกันาาเสียลมกัน เราวม่ได้เอาชื่อเดียวบุญชื่อเดียวเห็นบุคลายทั้งเออมีเทคมีบาหลายเอาก๋วนเทคบาร์าอาหารเอาเหือมาปั๊บเป็นห้านอาหารสวยงามดีมดตัวเหือเลยมุดทันเปิด่ย well um. เปิดหรือปิดปิดหรือเปิดเห็นประตูเปิดอย่านแมงโก้ห้องเห็นดนตีซอนโดนตีเมื่อสองปีก่อนเกิดอ่า การกอร่อการให้ที่สตราสบูกเป็นเฮดคอเตอร์อยู่บนแกใครเหตุก่อการให้อยู่ในคนผูครับตึกข้างหน้าเป็นตึกสำนักงานบริหารเมืองของวาการเมือง ทานที่จอดรถที่โซกดีคขอบใจที่ติดตามาาท่านที่ีได้หูได้เห็น